นิทานน่าฟัง วันนี้นำเสนอเรื่อง ผัวทรพีกับเศรษฐีผู้ใจบุญ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีชื่อนายทิศ ส่วนภรรยาชื่อนางจันหอม ทั้งสองแต่งงานกันมาหลายปี แต่ยังไม่มีลูกด้วยกัน อาจจะเป็นเพราะว่านายทิศนั้นดื่มเหล้ามาก อยู่มาวันหนึ่ง นายทิศก็ได้มาขอเงินนางจันผู้เป็นภรรยา แม่จันเอ้ย ข้าขอเงินไปซื้อเหล้ากับแก้มหน่อยสิ นางจันเมื่อได้ยินสามีขอเงินก็บ่นขึ้นมาในทันที นี่พี่ทิศ นอกจากพี่จะไม่ช่วยข้าทำงานแล้ว พี่ก็ยังจะเอาเงินไปซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนพี่อีกนะ ฝ่ายสามีเมื่อได้ยินภรรยาบ่นก็เดินส่ายหัวไปที่เล้าไก่ เพื่อจะจับไก่นำไปต้มกินเป็นกับแกล้มเหล้า นางจันหอม ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะบ่นสามี แต่เธอเป็นคนที่ขยันมาก นางจันหอมเป็นคนที่อยากได้อยากมี เธอนั้นหุงหาอาหารทำกับข้าวกับปลา ให้สามีมิเคยขาด มิหนำซ้ำ ยังออกไปทำไร่ทำสวนตั้งแต่เช้า ตกเย็นก็หาผักหาปลากลับมาทำอาหาร ทางด้านนายทิศ หลังจากออกไปตั้งวง เล่นไพ่ กินเหล้ากับเพื่อน ตกเย็นก็เดินเมาโซเซกลับบ้าน เป็นแบบนี้ในทุกวัน นายทิศเดินโซเซขึ้นเรือนมา เอ้ย แม่จันเอ้ย มีอะไรให้ข้ากินบ้าง ข้าหิวใส่จะขาดอยู่แล้ว นางจันด้วยความรักสามี จึงได้นำสำรับข้าวปลามาให้นายทิศกิน หลังจากกินอิ่มแล้ว ทั้งสองก็ได้เข้านอน ตื่นเช้าขึ้นมา ก่อนที่นางจันหอมจะออกไปทำสวน ทำนา เหมือนเช่นทุกวัน นายทิศผู้เป็นสามีก็เอ่ยกับนางจันหอมว่า แม่จัน ข้าคิดว่าเราจะต้องหาเงินมาซื้อวัว ซื้อควาย สัก 2-3 ตัวนะ ข้าเองก็ตั้งใจจะช่วยเจ้าทำนา ทำสวน และเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ทางด้านนางจันได้เห็นถึงความตั้งใจของสามี จึงถามกลับไปว่า แล้วเราจะหาเงินที่ไหนไปซื้อวัวซื้อควายล่ะพี่ทิศ ทางด้านนายทิศ เห็นท่าทีเมียรัก ทำท่าจะทำตาม จึงไม่รีรอ รีบบอกวิธีไป มันก็พอจะมีวิธีนะแม่จัน ข้าได้ยินเพื่อนมันพูดต่อๆกันมาว่า มีเศรษฐีใจบุญ ผู้หนึ่ง อยู่ท้ายหมู่บ้าน เศรษฐีใจบุญผู้นี้ ให้เงินหลายคนมาทำทุน แม่จัน ลองไปขอความช่วยเหลือดูสิ เมื่อจันได้ฟังดังนั้น จึงได้เดินทางไปที่บ้านเศรษฐี เศรษฐีผู้นี้ชื่อ เศรษฐีมานะ มีใครอยู่บ้างจ๊ะ มีใครอยู่บ้านไหมจ๊ะ อ้าว นั่นใครมา เศรษฐีมานะ ที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนบ้าน จึงได้เอ่ยถาม เมื่อได้ยินเสียงของนางจัน อยู่อยู่อยู่ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย หลังจากนั้น นางจัน จึงได้ขึ้นมาบนเรือนของท่านเศรษฐีมานะ เจ้ามาหาข้า มีธุระอันใด นางจันไม่อ้อมค้อม ข้าได้ข่าวมาว่าท่านเศรษฐีมีเงินมาก ข้าจึงอยากจะมาขอยืมเงินท่านไปซื้อวัว ซื้อควาย เพื่อมาเลี้ยงลงทุนนะจ๊ะ เศรษฐีมานะรู้ได้ทันทีว่า แม่จันมายืมเงิน เป็นเพราะนายทิศ ผัวของแม่จัน ต้องการที่จะเอาเงินไปเล่นพนัน นี่ผัวของเจ้าให้เจ้ามายืมเงินข้า งั้นหรือ เศรษฐีมานะได้ถามขึ้น ใช่เจ้าค่ะ ท่านเศรษฐี ผัวของเจ้าไม่ได้ต้องการเงินไปซื้อวัว ซื้อควายหรอกนะ แต่ก็เอาเถอะ ถ้าเจ้าคิดว่าจะหาเงินมาคืนข้าได้ ข้าก็จะให้เจ้า แล้วเจ้าจะเอาเท่าไหร่ล่ะ ท่านเศรษฐีถาม 300,000เจ้าค่ะ ท่านเศรษฐี 300,000 แล้วเจ้าจะคืนข้าวันไหน ข้าขอเวลา สัก 2-3 เดือนนะเจ้าคะ เมื่อเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ตอบตกลง ได้ได้ได้ ข้าจะให้เจ้ายืม หลังจากได้เงิน นางจันก็กลับมาที่บ้าน ซึ่งมีนายทิศนั่งรออยู่แล้ว ได้เงินมาไหม แม่จัน ฝ่ายแม่จันผู้เป็นภรรยา จึงได้เอาเงินให้นายทิศทั้งหมด หลังจากที่ได้เงิน นายทิศก็มาตั้งวงกินเหล้าท้ายหมู่บ้านเช่นเคย เอ้ยเอ้ย กินให้เต็มที่เลยนะพวกเอง วันนี้ข้าเลี้ยงเอง อยากกินอะไรสั่งเลย นายทิศยิ่งได้เงินเต็มกระเป๋าก็ยิ่งใจใหญ่ และหลังจากวันนั้น เงินที่ยืมจากท่านเศรษฐีมา ก็ใช้ได้ไม่ถึงเดือน เงินก็หมดไปกับการกินเหล้าและเล่นพนัน 3 เดือนผ่านไป เมื่อใกล้ครบกำหนด นางจันจึงได้เอ่ยถามสามีว่า พี่ทิศวัวก็ไม่มี ควายก็ไม่ได้ซื้อ เราจะต้องเอาเงินไปคืนท่านเศรษฐีแล้วนะ พี่หาเงินมาได้หรือยัง เออน่ะ ยังมีเวลาอีกตั้งหลายวัน เจ้าจะกังวลทำไมแม่จัน เดี๋ยวข้าก็หามาเองนั่นแหละ พูดแล้ว นายทิศก็เดินไปตั้งวงเหล้าท้ายหมู่บ้านเช่นเคย ทำให้นางจันผู้เป็นเมีย มีความเครียดและกังวลมาก ที่จะหาเงิน300,000มาคืนท่านเศรษฐีไม่ทันตามกำหนดเวลา และเมื่อครบกำหนดเวลา ท่านเศรษฐีไม่เห็นว่าจะมีทีท่าที่นายทิศและนางจันนั้นจะนำเงินมาคืนตน ท่านเศรษฐีจึงได้มาหาที่บ้าน มีใครอยู่ไหม เมื่อท่านเศรษฐีมา ก็พบแต่นางจัน นางจันได้ขอเวลาท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีเจ้าค่ะ ข้ายังไม่มีเงินมาคืนท่านเลย ข้าขอเวลาอีก1 เดือนได้ไหมเจ้าคะ แม่จันเอ่ย ข้าบอกเอ็งแล้วว่าผัวของเอ็งนั่นน่ะ หลอกให้เอ็งไปยืมเงินกับข้ามา เพื่อเล่นพนันและกินเหล้า เมื่อตกเย็น นายทิศก็เดินโซเซมาพร้อมกับกลิ่นเหล้าที่โชยมาแต่ไกล แม่จัน วันนี้มีอะไรกินบ้าง ข้าหิวเหลือเกิน แม่จันผู้เป็นเมีย รีบไปยกสำรับมาให้นายทิศ โดยไม่บ่นอะไรสักคำ ทำให้นายทิศสงสัยและแปลกใจมาก หลังจากที่กินข้าวอิ่ม พี่ทิศ ข้าว่าเราเลิกกันเถอะ พี่ออกไปอยู่กับเพื่อนของพี่เลย พี่อยากกินเหล้า พี่ก็ไปกินเหล้า ข้าจะไม่บ่นพี่อีกแล้ว หลังจากวันนั้น นางจันหอมก็ได้ตัดสินใจเลิกลากับนายทิศ และเมื่อครบกำหนด1 เดือน ที่ต้องคืนเงินท่านเศรษฐี แม่จัน เรื่องเงินที่เจ้ายืมข้า เจ้าหามาคืนได้หรือไม่ เมื่อท่านเศรษฐีมาถามเอาเงินคืนที่บ้านกับนางจัน นางจัน จึงตอบกลับไปว่า ข้าไม่มีเงินคืนท่านหรอกเจ้าค่ะท่านเศรษฐี และในตอนนี้ข้าก็ได้ไล่พี่ทิศผัวของข้าออกไปอยู่ที่อื่นแล้ว เมื่อท่านเศรษฐี ได้ยินดังนั้น จึงเห็นอกเห็นใจนางจันที่ตั้งใจจะนำเงินมาคืนตน จึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับนางจัน งั้นเอาอย่างนี้ เจ้าไปดูแลบ้านช่วยข้าก็แล้วกัน เมื่อได้ยินดังนั้น นางจันจึงรีบรับปากตอบตกลงท่านเศรษฐี ได้เลยเจ้าค่ะท่านเศรษฐี เพื่อเป็นการชดใช้หนี้ข้ายินดีทำ และนางจันก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหญ่กับท่านเศรษฐี นางจันตื่นแต่เช้าหุงหาอาหารให้ท่านเศรษฐี และยังช่วยทำสวนทำนาทำไร่มิให้ขาดตกบกพร่อง โดยไม่ปริปากบ่นสักคำ ทำให้ท่านเศรษฐี เห็นในความดีและความเสมอต้นเสมอปลายของนางจัน อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อนางจันยกสำรับมาให้กับท่านเศรษฐี นางจันสังเกตเห็นว่าท่านเศรษฐีนั้นกินข้าวคนเดียว จึงได้ถามขึ้นว่า ท่านเศรษฐี ข้าขอถามท่านหน่อยเถิด ทำไมไม่มีลูกไม่มีเมีย มากินข้าวกับท่านเล่า ท่านเศรษฐีจึงตอบกลับไปว่า ข้าไม่มีลูกหรอก ส่วนเมียของข้าก็ตายจากไปหลายปีแล้ว หลังจากวันนั้น นางจัน จึงได้ดูแลปฏิบัติท่านเศรษฐีเป็นอย่างดี เสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ท่านเศรษฐีเกิดความรักใคร่และเอ็นดูนางจันมากขึ้นเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐี จึงได้ขอนางจันแต่งงาน นางจันตกลงรับปากแต่งงานกับท่านเศรษฐี ทั้งสองอยู่กินกันอย่างมีความสุข ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญ จึงได้ยกทรัพย์สินและเงินทองทั้งหมดที่มีให้กับนางจันเป็นผู้ดูแล ส่วนทางด้านนายทิศนั้น ด้วยความที่เป็นคนขี้เกียจ เขานั้นได้มานั่งเป็นขอทาน พอได้ข้าว ได้น้ำ กินประทังชีวิตไปวันๆ จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ